ป่าโกงกางจ้า ป่าโกงกางค่ะอีดอก วันนี้ฉันก็มากดโซโล่เหมือนเดิมนะจ๊ะ กดมาคนเดียวอีกแล้ว ไม่รู้ว่าจะเจอผีที่โหดร้ายสำหรับฉันหรือเปล่านะ เดี๋ยวไปดูกัน ทางขึ้นอยู่ไหนอ่ะ เสียงอะไรต่อมๆแต้มๆอยู่ข้างหลัง จะลองเล่นแบบใจเย็นๆนะ ค่อยๆเล่น เพราะเรากดคนเดียวต้องแบบต้องมีสตินิดนึงเนาะ เฮ้ย อีเจน ผีไหม ผีมาไหม ว้าย ผีมา ว้าย แล้วยามพาผีมาหรือเปล่าคะ กลัว มันเล่นยากจ้ะ ด่านเนี้ย ทำไมต้องเปิดหาของเสียเวลาอีดอก แทนที่จะได้สวดเลย โอเค ฉันช่วยได้แค่นี้นะ ว้าย ว้าย สอง หนึ่ง โอ้ย โอ้ย ฉันทำได้แค่นี้จริงๆ อย่าไล่ฉันนะขอร้อง โอ้ย กลัว ไอ้เหี้ยมันอยู่ไหนวะ ไม่รู้แหละ หลุดฉันแล้ว เธออย่าไปสู้กับผี ตัวที่ควรจะเอามากดโซโล่ในความคิดของฉันนะก็คือ ยูริกับยามเป้ ยามเป้นะยามเป้ สรุปเขาชื่อนาเป้หรือนะยามวะ หรือยามเป้วะ ฉันก็ไม่ได้อ่าน เหี้ยเจ็บสองคนแล้วว่า ขอฉันปักธูปสักพิธีหนึ่งก็ดีใจแล้ว ไม่รอดไม่เป็นไร เออ ได้หนึ่งพิธีเลิศ เจนตุยว่ะ มาแล้ว พี่มาแล้ว ไปชุบเจนดีกว่า อุ้ยตรงนี้ตรงนี้มีพระ โอเคเจนลุกขึ้นมาค่ะ เอ้า อีห่านี่ฉันอุตส่าห์วิ่งมาช่วยชักปลั๊กเฉยเลย ไม่เป็นไร เหลืออีกสองคน ตายอีกแล้ว เกมนี้ไม่แฟร์สำหรับฉันเลย เอาน้ำไปด้วย เธอตายข้างล่างเหรอน่า ชิบหายแล้ว ผีอยู่ตรงนี้ โอ้ย ผีอย่าเพิ่งตามมา ตรงนี้มียาเพื่อน เฮ้ย เอาไงดีวะ เอียขิดอีกแล้ว พวกเธอตายข้างล่างกันอีกแล้วว่า ทางลงทางไหนวะ พระอยู่ไหน พระอยู่ไหน อย่าเพิ่งตายกันหมดนะ ขอชุบก่อน เร็ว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  โอเคตื่น ชิบหายแล้ว เฮ้ยฉันมาทางนี้ไม่ได้ น่ากลัวสองหนึ่ง ตุก ว้าย เฮ้ยเฮีย อย่า อึ๊บ อ้าโดนจนได้ อีเหี้ย อ้า อย่าทำหนูเลยขอร้องล่ะ ไม่ได้ทำอะไรให้เธอเลยนะ ขอรอดสักคนหนึ่งเถอะ ยาอยู่ โอ้ยยาอยู่กลางแมป ขอฉีดก่อนนะ โอเค จะมาวิ่งไล่กันแบบนี้ไม่ได้ เธอเราจะมาวิ่งไล่กันแบบนี้ไม่ได้ โอ๊ย ตายแล้วตายแล้ว ตาย ตายแล้วมันตามฉันทันแล้ว เฮ้ยลงตุ่มแดงไม่รู้ไปโผล่ไหน กลัว โอ้ย ลงตุ่มเขียว ไปทางไหนต่อ ว้าย ไม่เห็นใช่ไหม โอเค ฉันหายไปแล้วไปไล่คนนั้นสิจะมาไล่เราทำไม ฉันก็อยากรอดเหมือนกันนะ เออไปไล่อีนางออฟนั่นแหละ <laughs> จะไม่ออกไปไหน ยูริอย่าพูดเสียงดัง ไอ้เหี้ยประตูอยู่ตรงนี้ ทันไหมวะ เหี้ยประตูตั้งไกล สามสิบเอ็ดเมตร อยู่ตรงไหนวะ อ่ะ อ่ะ ขอรอด ขอรอด เออ เกือบไม่รอด ดีใจอ่ะ รอดอ่ะ ถ้าเขาเห็นฉันเมื่อกี้ ฉันคงตายแล้วล่ะ